สวัสดีพี่น้องท่านผู้จะรวยทุกท่านครับ พี่น้อง FC พอ พารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ กลับมาพบกับในรอบของวัน พฤหัส29 มิถุนายนแหมจะกลับไปมีนาละ 29 มิถุนายน แนวทางจะเฮงจะปังขนาดไหนนะครับ ไปสรุปแนวทางวันพุธ 28 เนาะเฮงปังสีน้อยและลาวก่อนครับ เฉพาะกิจครับ 908 ล่าง 46 พิเศษครับ 822 ล่าง 99 ปกติ 495 ล่าง 76 VIP 221 ล่าง 86 เรียบร้อยสิทำไมอย่างนี้ เจาะ 445588 มันมา 99 22 ว่าซันแต่ 22 ให้ VIP นะเหนือสิ่งอื่นใดในกลุ่มนะครับ แอดให้อะไรครับในกลุ่ม ในกลุ่มให้อะไรครับให้ 822 นะแล้วก็ให้เอา 22 จาก VIP ขึ้นไปพิเศษด้วยย้ำในกลุ่มนะครับเอา ใครที่ปังก็ดียินดีด้วยเนาะเอา ยังเจาะเน้นๆอยู่ครับไม่ตรงรอบแต่เจาะเน้นให้วันนี้ครับ 084686 ครับ วินเด่นวันนี้มาดีอยู่เนาะ908 495 เนาะ2 ทุ่มสองฝั่งของลาวพัฒนา549 วาง 94 53 มาเลยครับ229 ล่าง 22 4 ตัวก็ ตอง 29 เป็นไง ตอง 29 ว่าสันว่าอ้าวดีนะยังให้ 29 ไว้ให้ดูต่างหน้าอยู่ วันนี้ลาวก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ ไม่ถึงกับปังแต่ผ่านเนาะก็ให้อภัยแล้วกัน <laughs> มี29กับ48เป็นชุด4ตัวอยู่เนาะ ตามแต่ปกติผมจะเข้าไปหลุดนะครับ มาดูกันต่อครับกับสีหน่อยมัดรวมในรอบของวันพฤหัสที่29มิถุนายนครับแนวทางฮานอยมัดรวมสุดเจาะพิฆาตสีหน่อยเนาะ เฉพาะกิจครับ87พิเศษ94ปกติ63 VIP 15นะครับอ้าวเด่นวัน3082มา เด่นเบิ้ล0022988นะครับ002288เมื่อวานนี้เจาะ445588มาเลยครับ2299น่าเคียนน่าตีไหมล่ะ จืดเลยอ่ะ <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะไม่ว่าจะเป็นลาวแล้วก็ฮานอยในรอบที่ผ่านมาเนาะรอบ 28 ลาวก็ให้ดึง 9 มาได้ตัวเดียวเนาะมาเจาะ 2 ในชุด 4 ตัวแค่นั้นเอง29 เนาะแม่ ก็แต่ก็กำชับเสมอนะ4ตัวและ 3 ตัวให้ตัดเล่นมั่งเนาะอ้าว มันเฮงมันปังมันก็ มีซ่อนรูปไม่ชัดเจนกันอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยววันศุกร์นี้ปังแน่นอนสำหรับลาวอ้าว ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องชับ ทั้ง4หน่อยเนาะอ้าวตรงรอบไปก่อนเด้อค่อยสลับรอบเนาะคู่เด่นตรงรอบค่อยสลับรอบนะครับยังไงฝากไว้เป็นแนวทาง ทั้ง
Did you get ready in the dark or something?
ชุดนอกตารางและในตารางครับสำหรับ พี่น้อง FC ทุกท่านครับ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ชื่นชอบแนวทางก็ฝากแนะนำนะครับกดไลค์กดแชร์กันเป็นกำลังใจให้กันเด้อ
Tonight.
ดีต่อแนวดีต่อท่านก็ฝากแนะนำเพื่อนญาติมิตรต่อเนาะจะได้มาร่วมเฮงร่วมปังด้วยกันขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกๆวันสวัสดีครับ